เบิ่ง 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 เบิ่งพุ้นน่ะ ควายเกียกขี้ตมมา <laughs> มันเกียกขี้ตมมา <coughs> มอมแมมเลย มันแนมหน้าแล้วเตรียมโตเด้อ เตรียมแล่นเลยนะ
มานี่มา
มันบ่แม่นหมา มันจะมาเอิ้นจั่งซี้ มันบ่มาเด้อเดี๋ยวนี้ มันบ่ฮู้เรื่องนะ
อัมโบ
อัมโบก็บ่แม่น <coughs> ควายมันฮ้องจั่งใด
ตั้งแต่ตอนนั้นหนูวิ่งกับพี่เชียร์
นั่น อีกตัวหนึ่งอยู่พี้ นั่น นั่น มันแอบมองแล้ว ผู้ใดเสื้อแดงคะ เสื้อแดงอยู่ไหน นี่ค่ะ เตรียมตัว ไหนล่ะ มันหันดากให้เราแล้ว
แล้วกันมันจะเดินมาตรงนี้อะ
นั่น เอามันไปเลี้ยง นกไปเลี้ยงตัวนั้นแล้ว นั่น มีสองตัว เว้ย
ควาย
ควายยังคือโตใหญ่แท้ว่า ท้องบักเอฟเลย
ควาย